ที่พักร่างของชมพู่หมอปลาเผย 2 คนที่พลผวาค่ะ จากกรณีที่นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลถูกหมายจับ 3 ข้อหาเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของน้องชมพู่ในวัย 3 ขวบ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนที่จะถูกพบอยู่บนเขาภูเหล็กไฟพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตำรวจได้แถลงงานสรุปงานเจ้าหน้าที่ตำรวจและกล่าวถึงคดีน้องชมพู่เนื่องจากว่าทนายตั้มได้พาลุงพลเขามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและมีการเดินทางไปลงบันทึกประจำวันที่สน.ปทุมวันแล้วค่ะล่าสุดนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทางอมรินทร์ทีวีระบุถึงบุคคลในการเข้าเครื่องจับเท็จซึ่งมีพระอาจารย์บุญมาเจ้าอาวาสวัดป่าของบ้านกกอกตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารถือว่าเป็นบุคคลที่ยืนยันว่าลุงพลมารับครูบารัตและก็เป็นบุคคลที่ได้ยินลุงพลพูดว่าน้องชมพู่หายส่งพระเสร็จก็จะกลับไปตามหาทางด้านของนางส้มโอชาวบ้านก็เป็นหนึ่งในพยานที่เข้าเครื่องจับเท็จเคยให้สัมภาษณ์ว่าพบเห็นลุงพลที่บริเวณตีนภูเหล็กไฟในช่วงเย็นวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 พ่อแบมชาวบ้านกกอกถือว่าเป็นพยานปากเอกและเคยเข้าเครื่องจับเท็จเช่นกันก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 เวลา 9:15 น.เห็นลุงพลนั้นไม่ได้อยู่สวนยางแม่ชมพู่ขณะที่ป้าถอนออกมาให้สัมภาษณ์ว่าไม่ขอยืนยันไทม์ไลน์เวลาเดิมดังนั้นจึงทำให้ไทม์ไลน์ยังคงเป็นช่องว่างลุงพลมีเวลาเพิ่มมากขึ้นจำนวน 1 ชั่วโมงส่วนไทม์ไลน์ของลุงพลในวันที่ 11 พฤษภาคมช่วงเวลากลางคืนของเวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปก็มีเพียงนางสมพรผู้เป็นภรรยาเท่านั้นล่ะค่ะและทางด้านของอมรินทร์ทีวีเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสค่ะมีรายงานข่าวจากตำรวจให้รายงานข้อมูลแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดเกรงว่าจะนำไปสู้คดีในเรื่องของที่พักร่างน้องชมพู่จึงได้พากันย้อนเส้นทางในการที่สวนมันสำปะหลังอยู่ตอนนั้นหลังบ้านของน้องชมพู่มุ่งหน้าไปที่ตีนเขาภูเหล็กไฟโดยผ่านสวนยางพาราของชาวบ้านที่ตีนเขาพอมุ่งหน้าไปที่กกไผ่กอไผ่กอที่พ่อแบมให้เบาะแสเป็นพยานที่ในกรณีน้องชมพู่พบเห็นชายปริศนาเข้าไปภายในกอไผ่ได้นำวัตถุบางอย่างไปซุกซ่อนเอาไว้พบว่าลักษณะกอไผ่จะเปิดโล่งบริเวณช่วงล่างเพราะว่าเป็นช่วงที่ผ่านฤดูแล้งประกอบกับเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิทดสอบทดลองเข้าไปอยู่ด้านในก็จะเห็นเป็นลักษณะตัวบุคคลแต่ในบางมุมก็จะมีลักษณะเป็นมุมลับเพราะว่ายังคงมีใบเขียวขจีพอซ่อนสิ่งของหรือวัตถุบางอย่างเอาไว้ภายในกอไผ่ได้โดยที่ไม่มีใครสามารถมองเห็นหากไม่เดินเข้ามาสำรวจหรือว่าดูไกลๆนายจีรพันธ์หรือว่าหมอปลาก็ออกมาเปิดเผยทางรายการทุบโต๊ะข่าวอมรินทร์ทางช่อง 34 ว่าตัวเองนั้นถอยออกมาจากลุงพลตั้งแต่ 9 ธันวาคม 2563 เพราะว่าตนเคยนัดเจอลุงพลให้ไปเจอกับพยาน2คนแต่ลุงพลไม่ไปตามนัดและไม่ยอมเจอเพื่อที่จะพูดคุยความจริงทั้งที่โทรศัพท์นัดแล้วก็มีการพูดคุยกันแล้ววันนั้นก็มีทนายเกิดผลเกิดแก้วทนายโนบิไปด้วยลุงพลมักจะระแวงบางอย่างเช่นเครื่องดักฟังและพวกกล้องวงจรปิดที่ตนเคยไปติดตั้งไว้ที่บ้านกระทั่งมีการตั้งรางวัลนำจับคนร้ายรวมได้ถึง1ล้านบาทก็มีพยานจาก2คนที่นัดมาเจอกันนอกจากนี้มีคนเคยถามลุงพลว่าถ้าวันหนึ่งหวยมาลงที่ลุงเนี่ยจะทำอย่างไรลุงก็บอกว่าจะแฉเรื่องทั้งหมดแต่ไม่ได้บอกว่าแฉเรื่องอะไรนะส่วนที่พระเดือนชัยเคยทำไว้เกี่ยวกับลุงพลและการตายของน้องชมพู่ที่ไม่ตายบนภูเขาตนยังไม่ขอตอบขณะที่ทางอมรินทร์ทีวีเองก็ได้ย้อนเหตุการณ์ไปค่ะเมื่อวันที่31พฤษภาคม 2563 ในวันที่หลวงปู่เดือนชัยเคยขึ้นไปทำพิธีบนภูเขาเหล็กไฟแล้วก็กระทั่งถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักและบอกว่าอย่าได้ฆ่าแกล้งกันอีกเลยยังไงก็ตามจบเรื่องนี้แล้วอย่าฆ่าอย่าแกล้งกันอีกและไปกระซิบข้างหูของคนหนึ่งว่าน้องชมพู่ไม่ได้ตายบนเขาแต่ตายข้างล่างและนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากกันค่ะหากมีความเคลื่อนไหวใดๆทางทีมงานจะรีบนำมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับฟังก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ